นะเรื่องคนเก่าตอนนี้ก็มีแค่เรา
โอ้แม่นแมนอานะ
เขาเทียบกับเธอไม่ได้แน่นอน
โอ้ผู้สาวผู้สาว สบายดีท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องทิง Channel อีกแล้วนะท่านผู้ชมมื้อนี้ทิงมีเพลงใหม่จะมา reaction เนาะท่านผู้ชมเออเป็นเพลงของ MAN'R เนาะชื่อเพลงว่าบอกฮักเป็นกลอนเนาะเพลงนี้เพิ่นหากะปล่อยออกมาใหม่ๆเลยเนาะซึ่งจะเป็นอะไรนั้นเนาะเฮาไปฟังพร้อมกันเลยเนาะ อ่ะ ก่อนจะไปรับฟังเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็น กำลังใจให้กับช่องทิง Channel อ่าเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ อ่า เอาไปฟังเพลงพร้อมกันเลยไปเลย มาแล้ว บอกฮักเป็นกลอน ร้องโดย MAN'R อ่าถ้าจับมือกันนี่โอเค
บอกรักออกมาเป็นก่อนให้เธอฟังกันจากหัวใจเป็นเสียงสำเนียงให้ได้ฟังเธอไม่ต้องห่วงเลยนะเรื่องคนเก่าตอนนี้ก็มีแค่เรา
เสียงทุ้มนะ ม่วน
เขาเทียบกับเธอไม่ได้แน่นอนไม่ได้ให้แข่งกับใครคำนี้ฉันพูดจากใจตอนที่ฉันเขียนเพลงนี้เธอคงจะเผลอหลับไปฉันบอกว่ารักผ่านในเพลงตื่นมาคงได้ยินเอง อยู่กับฉันนานๆนะอย่าได้กลัวว่าฉันจะอายใครถึงเธอจะดูธรรมดาแต่นี่แหละที่ฉันต้องการเธอไม่ต้องสวยและเลิศเลอแต่มีค่าที่สุดที่ฉันได้พบเจอ เอาอะไรมาแลกฉันก็ไม่ต้องการนะหากเทียบกับเธอเธอไม่ค่ากว่านั้นเมื่อตอนอยู่ใกล้และคอยฟังเพลงนี้นะฝากความคิดถึงไปกับเพลงละกัน
หวานนะ
อยู่ใกล้ก็เป็นเธอ เพราะใจฉันเป็นของเธอบอกรักออกมาเป็นก่อนให้เธอฟังกันจากหัวใจเป็นเสียงสำเนียงให้ได้ฟังเธอไม่ต้องห่วงเลยนะเรื่องคนเก่าตอนนี้ก็มีแค่เรา
อินท่านผู้ชม
เขาเทียบกับเธอไม่ได้แน่นอนที่มีให้เธอก็เพราะว่ารักไม่ได้ให้มาช่วยลืมใครหยุดน้อยใจสักทีก็อยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปไหนตอนนี้ฝนพรำให้เธอกอดฉันเอาไว้ คืนนี้จะมีแค่เราแอบจูบเธอในยามที่เธอนอนขอพรกับดวงดาวในตอนที่เธอหลับ ถึงแม้ว่ารักไม่ได้นิรันดร์แต่จะดูแลใดีในตอนที่อยู่ข้างฉัน บอกรักออกมาเป็นกลอนให้เธอฟังกันจากหัวใจเป็นเสียงสำเนียงให้ได้ฟังเธอไม่ต้องห่วงเลยนะเรื่องคนเก่าตอนนี้ก็มีแค่เรา
หวานเนาะ เพลงนี้เนาะ
เขาเทียบกับเธอไม่ได้แน่จูบเธอละในยามนิทราให้ฝนกับฟ้าช่วยเป็นพยานไม่ต้องทำให้รักของเรานั้นเป็นตำนานขอแค่รักของเรานั้นเท่ากันทุกวัน บ้านเธอมันก็ไม่ได้ไกลถ้าหากบอกคิดถึงฉันก็จะรีบไปเพียงแค่อยากจะเจอนะไม่ได้หวังอะไร ถ้าเธอไม่เชื่อจะลองดูไหมบอกรักออกมาเป็นกลอนให้เธอฟังกันจากหัวใจเป็นเสียงสำเนียงให้ได้ฟังเธอไม่ต้องห่วงเลยนะเรื่องคนเก่าตอนนี้ก็มีแค่เรา
อุ้มแล่นไปแล่นมานะ
เขาเทียบกับเธอไม่ได้แน่นอน
อุ้มผู้สาวผู้ชาย แล่นนำหลังเนาะ เพลงนี้กับเบิดไปแล้วนะท่านผู้ชมนะ ม่วนหลายเนาะเพราะเป็นเพลง อ่าสไตล์แบบจีบสาวเนาะม่วนหลายเนาะ แต่ตอนสุดท้ายเนาะ <laughs> ตลกเนาะ เรียนอาจีบมาตั้งนานเนาะมีผู้ชายอุ้มแล่นหนีจนเบิดผู้สาว <laughs> มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องทิง Channel เนาะเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะนะ มาคราวนี้ก็ขอขอบใจ